วันนี้มีพัสดุมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นช่วงพัสดุแบบนี้นะคะ ก็เท่ากับว่านั่นก็คือช่วงอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันก่อนเลยนะคะ ไม่รู้จะแกะอะไรก่อนดี โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซองนี้กันก่อนเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแม่พิมพ์ทำขนมมาการองนั่นเองทาดา อันนี้จะเป็นแบบยางนะคะ จะบอกว่าเก๊เคยซื้อมาใช้แล้วนะคะ เราก็ใช้ดีมากสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำมาการองเราไม่เคยเท่ากันสักทีเลย ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ไปดูได้นะคะใน Shopee นะคะ นี่ดีมากแล้วเขาก็แบบมีขอบกั้นไม่ให้แบบเวลาเราหยอด พวกแบบครีมพวกอะไรเงี้ยให้มันแบบไม่ไหลออกไป นะคะ สั่งมา2อันนะคะ ที่บ้านมีอันหนึ่งก็เป็น3อันนั่นเองค่ะ โอเค ซองต่อมานะคะเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกัน ด้านในก็จะเป็นทาดา มันคือกระดาษไขทำขนมนะคะ คือเกดอะเป็นคนชอบทำขนมนะคะ แล้วก็ของบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถหาซื้อได้ตามแบบพวกแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือแบบว่าพวกแบบเทสโก้โลตัสอะไรเงี้ย ก็เลยต้องสั่งทาง Shopee มานะคะ แล้วก็นี่เลยกระดาษไข เอาไว้ใช้ทำอะไรเวลาเราทำอะไรที่แบบมันไม่อยากให้ติดพวกแบบกระทะหรือถาดรองนะคะ ก็จะใช้กระดาษไขตัวนี้นะคะ ในการรองไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ขนมของเราเนี่ยไม่ติดกับถาดที่เราทำการรองขนมไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นกล่องแล้วนะทุกคน เปิดออกมาก็จะเจอกับกระดาษฝอยค่ะ นี่เลยแซนดี้แซนดี้ซูนั่นเองนี่เห็นไหมน่ารักมากแล้วก็คือตาน้องก็คือจะไปตามที่แบบ เรามองเลยนะ น่ารักมากเลยอันนี้คือหายากมากเราก็แบบราคาแพงมากเลยนะทุกคนแต่ว่าเกดได้มาในราคา300กว่าบาทนะคะทุกคนก็แบบ โอเคต่อมาเรามาแกะกล่องนี้กันเลยนะคะ กล่องนี้คือค่อนข้างหนัก ไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็กล่องก็สีแตกต่างจากเพื่อนมากเลยนะคะ เวลาใช้ของมีคมก็ให้ระวังกันด้วยนะคะ เวลาแกะพัสดุใดๆ ไม่งั้นก็จะเลือดออกนะคะ เลือดตกยางออกนิ้วขาด แกะออกมาแล้วมันก็คือทาดาไพ่ทาโรสนั่นเองค่ะ หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นฉบับ Black Cat Tarot นะคะ by Maria Hulala นี่กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปแมวด้านหลังแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองแกะมาดูด้านในไพ่นะคะ ถามว่าซื้อมาทำไมพี่เกดไพ่ยิปซีพี่เกดดูเป็นเหรอ ดูเป็นค่ะ เกดสามารถดูไพ่นี้ได้นะคะ แล้วก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะฝึกฝนอีกสักหน่อย แล้วก็จะมาเปิดรับดูดวงให้ทุกคนนะคะ ทุกคน ด้านในนะคะก็จะมี เป็น QR code ที่เอาไว้เหมือนเป็นประกันหลักประกันอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะมีคู่มือนะคะบอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งไม่ได้บอกความหมายของไพ่แต่อย่างใดนะคะทุกคนค่ะ อะไรกันครับเนี่ยอ๋อมันก็มีบอกอยู่นะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค เรามาดูไพ่กันดีกว่า กลิ่นไพ่เหมือนกลิ่นโกโก้เลย ไพ่ก็จะใบใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแคตตาล็อกแบบว่ามีอะไรบ้างของยี่ห้อนี้มีรูปอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวจะหยิบรูปน่ารักน่ารักมาให้ดูแล้วกันนะคะ นี่เป็นรูปแมวสีขาวทุกคนนี่ มีราชาแมวด้วย นี่ทาดา น่ารักมากเลย คือไพ่มันดูยากมากแล้วมันก็ไม่ได้มีบอกด้วยว่าแบบไพ่นี้ชื่อว่าอาลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวฝึกไปสักพักหนึ่งถ้าแบบสมมติว่าเราจำความหมายของไพ่ได้ทั้งหมดเราก็จะดูออกนะคะว่าไพ่นี้คือไพ่อะไรอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนดูอันนี้ที่สดใสเวอร์เป็นแบบดอกทานตะวัน แล้วก็แบบเป็นน้องแมวนอนอยู่ท่ามกลางดอกทานตะวันโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เกซื้อมาในราคาประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นราคาประมาณนี้แหละสำหรับไพ่นะคะ โอเค ถ้าแบบใครที่อยากซื้อนะแนะนำว่าให้ซื้อที่เป็นไพ่สำรับที่มีบอกว่าแบบว่า ไพ่นี้คือไพ่อะไรอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบไปจำความหมายแล้วเราก็จะได้รู้ว่าไพ่แบบเนี้ยคือความหมายแบบนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ชื่อแบบนี้ โอเค อันนี้คือไพ่สำรับพื้นฐานละกันเนาะเกใช้คำนี้ละกัน เพราะว่าในสำรับหนึ่งเนี่ยก็จะมีการบอกชื่อนะคะ แล้วก็บอกเลขนะคะ แล้วก็มีรูปภาพให้เราดูนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจำหน้าไพ่ได้นะคะ เราก็จะเหมือนไปดู ไพ่สำรับอื่นได้ง่าย ๆ เลยเพราะว่าเราจำรูปได้แล้วเราก็จะรู้ว่าไพ่ใบนี้ หมายความว่ายังไงมันคืออะไรไพ่อะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เกซื้อมาใน Shopee ในราคา 100 กว่าบาทนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูใน Shopee กันได้ เกเชื่อว่า มีหลายแบบให้เลือกกันเลยนะคะ แต่ว่าเกเลือกแบบนี้มา ซึ่งอันนี้ก็เป็นสำรับสุดท้ายที่เขามีของแล้วก็แบบขาย เกก็ไปได้มา oh my god มีหลายแบบมากเลยนะ แบบมี pre-order แบบสวย ถ้าแบบของ pre-order ก็จะสวยกว่านี้หน่อย แล้วก็แบบราคาถูกแล้วก็สวย แต่ละใบก็คือสวยมาก ต่อไป เรามาแกะกล่องนี้กันเลยนะคะ เขียนว่าระวังแตก ด้านในก็จะเป็น oh my god เป็นพริกทอดเม็ดมะม่วงรสต้มยำนะคะ ตาแม่อีพิมพ์นั่นเองค่ะ ของแม่พิมพ์ริพายนะคะ คือฉันก็ดูหลาย ๆ อย่างของแม่พิมพ์ริพายนะคะ ทั้งแบบฟังเพลง ทั้งแบบว่าดูว่าเขาไปบริจาคโน่นบริจาคนี่ก็คือดีมากก็เลยแบบอุดหนุนนะคะ โอเคมาเรามาชิมกันดีกว่า ด้านในก็จะแบบเป็นอะไรอย่างนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าเห็นกันไหมแต่ว่ามันหน้าตาแบบกลิ่นหอมมากแล้วก็แบบน่ากินอ่ะ หืม อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมากคือแบบอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยมากคือเหมือนแบบคือเกเคยกินรสชาติแบบนี้แต่เกจำไม่ได้ว่าเกกินกับอะไร อ๋อ น้ำพริกกากหมู เออ รสชาติเหมือนแบบนั้นเลยคืออร่อยมาก เดี๋ยวขอลองชิมเม็ดมะม่วงหิมพานต์หน่อยนี่นะคะ อร่อยมาก อร่อยมากแบบอร่อยมากจริงๆก็แนะนำว่าให้ไปอุดหนุนกันนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก ไปซื้อรสนี้มากินกันอร่อยมาก รสนี้เป็นรสต้มยำนะคะ เป็นพริกทอดเม็ดมะม่วงรสต้มยำตามแม่อีพิมพ์ อร่อยมาก สามารถไปซื้อกับแม่พิมพ์รีพายขายทุกอย่างนะคะ Facebook พิมพ์รีพายขายได้ทุกอย่างหรือว่าซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันนะคะ นี่นะคะ กล่องนี้กล่องใหญ่ ว้าว ด้านในก็จะเป็น น้องหมีที่มาแบบซีนแบบนี้ อันนี้เป็นหมียี่ห้อ Jelly Cat นะคะ ถ้าซื้อตามช็อปก็จะราคาแพงมาก ตัวประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะคะ แต่ว่าเกดได้มาในราคาถูกได้มาในราคาประมาณ 400-500 นะทุกคนดูดิน่ารักมากเลย น่ารักจัง คือเกดมีอีกตัวหนึ่งนะ เกดมีเป็นน้องยูนิคอร์นด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากเลย กล่องนี้หนักมาก น่าจะเป็นอาหารแฮมสเตอร์นะคะทุกคน ใช่จริงๆด้วย มันคืออาหารแฮมสเตอร์นั่นเองค่ะ คือเกเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะทุกคน แล้วเกก็ จะซื้ออาหารแฮมสเตอร์นะคะ คืออาหารแฮมสเตอร์ที่ยี่ห้อที่แบบดีๆให้เลยก็คือจะเป็นอาหารผสมนะคะ เพราะว่าเขาผสมหลายยี่ห้อเข้าด้วยกัน มีแบบหลายยี่ห้อมาก มีแบบเยอะมาก รวมถึงผสมพวกผักอบแห้งผลไม้แห้งอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็จะทำให้แฮมสเตอร์ของเราเนี่ยได้รับสารอาหารไปเต็มๆนะคะ เพราะว่าอาหารบางยี่ห้อเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีนะ มันมีแต่แป้ง นี่ก็จะได้ของแถมมาด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะให้เป็นข้าวโพดแห้งนะคะ แล้วก็มีวอลนัท แล้วก็มีถั่วอันนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเรียกถั่วอะไรนี่ อันนี้เป็นอาหารแฮมสเตอร์นะคะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะที่ Hamster Food นะคะ หรือว่า Hamster Cafe นะคะ ชื่อเพจ Facebook เนาะ ใครที่เลี้ยงแฮมสเตอร์ก็แนะนำอาหารยี่ห้อนี้มากๆ เพราะว่ากินแล้วน้องจะอ้วนมากๆเลยนะทุกคน โอเคมากล่องนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ว้าว oh my god พริกทอดกรอบรสต้มยำตาแม่อีพิมพ์กันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้เป็นรสต้มยำแบบห่อใหญ่ อันนี้จะเป็นห่อเล็กนะทุกคน เกคิดว่าเกจะซื้อมาอีกอะแต่ว่าเท่าที่เกจำได้เกสั่งรส original มาไม่ใช่หรอวะ ทำไมเกได้ต้มยำอะแต่ไม่เป็นไรให้อภัยเพราะว่าอร่อยอะ <laughs> อันนี้เป็นห่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ารสชาติเหมือนกันไหม ไม่น่าถามอะรสชาติมันก็ต้องเหมือนกันปะวะ โอ้โหทุกคน มันยิ่งใหญ่สะใจมากอะคือแบบเยอะเวอร์ แต่นี้จะมีแค่พริกทอดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ รสชาติไม่เหมือนอันนี้ ไม่เหมือนกันเลย อันนี้จะออกเปรี้ยวกว่าแบบต้มยำ แต่อันนี้จะออกแบบเหมือนน้ำพริกกากหมูอะทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เหมือนกัน หรืออันนี้เป็นแบบเวอร์ชันเก่า แล้วก็อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า อันนี้เกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบมีปรับสูตรหรืออะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าให้เกบอกว่าชอบอันไหนมากกว่า เกรู้สึกว่าชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่า อันนี้ก็อร่อย แต่ว่ามันอร่อยคนละแบบ อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่อันนี้มันจะออกเค็มๆ มันก็อร่อยมาก มีของกินแล้วทุกคนถูกปากถูกใจถูกคอถูกพระทัยขอบใจแท็กกิ้ว เก็บของค่ะ เข้าสู่ช่วงไปกินข้าวค่ะทุกคนค่ะ ตั้งแต่เช้าเราไม่ได้กินข้าวเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปซื้อกันเยอะๆนะทุกคน อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่มันอร่อยมากจริงๆ